นี่นะคะ ก็มาถึงจุดสามแยกนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่เลย ทางนี้ก็จะไปน้ำตกเต่าดำนะคะ ส่วนอีกทางก็จะไปสถานีเกษตรที่สูงนะคะนี่ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ วันนี้ยังไม่บอกว่าจะไปไหนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเจนะคะ น้องเจก็ได้เดินทางออกจากบ้านนะคะ เพื่อไปหาหน่อไม้นะคะ ก็จะเป็นต้นเดิมหรือว่าต้นเดียวที่ปีที่แล้วน้องเจได้ไปหานะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันออกกันหรือยังนะคะ เราก็ไปลุ้นพร้อมๆกันซิว่ามันมีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักกูดนะคะ แต่ก็ต้องลุ้นอีกนะคะ ไม่รู้ว่า ช่วงนี้เนี่ย มีคนไปเก็บผักกูดกันเยอะนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมีให้น้องเจเก็บกันหรือเปล่านะคะ ไปลุ้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะคะ วันนี้ก็ แบะแจ้มาด้วย แล้วก็มีด สองอันเลยนะคะ อืม ของพนมกรแล้วก็ของแม่นะคะ ถ้าไม่ได้หน่อไม้เดี๋ยวเราก็จะไปหาผักกูดนะคะ ไปกันค่ะ เดินทาง ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่หมายของเราแล้วนะคะ ก็กำลังเดินทางไปหาหน่อไม้นะคะ ทีนี้แหละเราต้องลุ้นกันไปนะคะ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะคะ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่นะคะ โอ้ทางก็ รกมาก ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะคะ มันมีหรือเปล่าเนี่ย อืมมันยังไม่ออกเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไมปีนี้ยังไม่ออกเลย อ๋อ ออกแล้วแต่มันยัง ยังเล็กอยู่นะคะเนี่ย นี่ ยังเล็กอยู่เลย ต้นนี้ก็ออกแต่ก็ยังเล็กอยู่นะคะ ออกหลายหน่อเลย ยังไม่มีหน่อใหญ่ๆให้เราเก็บไปเลยอะ ตรงนี้ก็ ออกแล้วแต่ก็ยังเล็กอยู่เหมือนกัน อีกประมาณสองอาทิตย์หรือว่าสามอาทิตย์หรือว่า สองอาทิตย์นี่แหละ แล้วก็ค่อยมาเก็บอีกทีนะคะ รอบนี้คือ มาไวไปหน่อย อึ๊บ อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเก็บผักกูดกันเลยดีกว่า โอ้โห ฝั่งนู้นเนี่ย ดูเหมือนมันจะมีผักกูดเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องเย้ก็จะข้ามน้ำเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้น้ำแรงอ่ะ วันนี้มีเปียกแน่นอน ว้าว ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหินมันลื่นนะคะ อืม ข้ามมาได้แล้ว นี่เลย ข้ามมาปุ๊บก็เจอปั๊บ โอ้โห อ่อนมาก ฟังเสียงนะ นี่ วันนี้เราไม่ได้หน่อไม้ แต่เราก็ได้ผักกุดไปกินนะคะ ดูเหมือนมีก็มีคนมาเก็บด้วยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ อันนี้ก็ได้ข้ามมาอีกฝั่งนะคะ เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ เปียกหมดเลย เทน้ำในรองเท้าทิ้งก่อนนะคะ อู้ อุ้ย ไปหากันต่อเลย โอ้ อ่อนมาก นี่ เอาไปทอดน้ำมันหอยนี่คืออร่อยมากเลยนะเนี่ย ใครไม่เคยกินก็ต้องลองแล้วนะคะพี่ๆ อุ๊ย มันก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะมีคนมาเก็บ เก็บบ่อยด้วย มันไม่ค่อยมีอ่ะ เราก็ต้องค่อยๆหานะคะ ต้องทำตาดีๆถึงจะเจอนะเนี่ย ผักกูดเนี่ย นี่ ใหญ่มาก ได้หนึ่งกำมือแล้วนะคะ ดู สวยมากเลยเนี่ย ก็วันนี้ก็ตั้งใจมาเก็บหน่อไม้นะคะ แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยหน่อไม้มันยังเล็กอยู่นะคะ ก็เลย ไปเก็บผักกูดแทนนะคะ เก็บได้พอประมาณที่ จะเอาไปทำเมนูเล็กๆน้อยๆที่บ้านกินนะคะ หวังว่ารอบหน้ามาเนี่ยมันจะไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็เก็บได้ผักกูดละเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีที่บ้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ได้เตรียมของเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะ มาทำเป็นเมนูยำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นแล้วก็หมูยอแล้วก็ อืม พริกแล้วก็ ผักกูดอะไรพวกนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้เราจะทำเป็นเมนูวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำในบ้านเลยนะคะ เพราะข้างนอกมันมีของเยอะนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะใส่ผักกูดลงไปเลย เราจะลวกให้มันสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ นำออกแล้วก็จะลวก หมูยอของเราต่อนะคะ ตอนนี้ผักกูดของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะนำออกเลย ต่อด้วยหมูยอของเราเลยนะคะ ต่อด้วยตามน้ำพริกของเรานะคะ ไม่มีหอมหัวใหญ่เราก็จะใช้ หอมแดงแทนเลยนะคะ ไม่ได้ซื้อมา
มานี่
อะไร
มานี่
คุณยังถ่ายคลิปเนาะ
มานี่นะ
ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อด้วยเอามารวมกันเลย
ก่อนไหมไหนกันไหนกัน แช่แช่ติดตรงหนอ ก้าหอ นี่ฮะ อ่า
ต่อด้วยรสดียำนะคะ ตอนนี้ก็ปรุงเรียบร้อยนะคะ จะตักนิดเดียวให้ตัวเองกินแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะให้พนมกรแล้วก็ แม่น้องเขากินนะคะ อะไร
นอก
เดี๋ยว มันขาดอะไรอ่ะ ขาดเกลือหรือเปล่า ขาดเปรี้ยว
ไม่เค็มเลย
ไม่เค็มใช่ไหม
หิวจัดนะครับ
มันมันมีชีชัวเปรี้ยวค่ะ
อืม กินได้แล้ว
อร่อยเลยใช่ไหม
อืม
ชิม อืม รสชาติเข้ากันได้ กินได้อยู่ มันขาดหอมหัวใหญ่นะคะ เราใช้แค่หอมหัวเล็กนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่นะคะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมาก มากินด้วยกันนะคะ จะได้อร่อยอร่อย ขออนุญาตกินก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเอาไปให้แม่กินนะคะ ไหน
โอ้ก็ออกnó thầy bên nào.
เออ
哎呦，
Họ không lấy lại.
เดี๋ยวยำจ้ะ
Rau sốt của tao phải thế rồi.
อืม
แซ่แซ่แซ่
เจ้าแค่รสดีเหรอเสียจิมอจีเจ้าเจ้าโอคิดเดี๋ยวโอ้ยก่อน
เราเยอะกัน
คิดแต่โอ้โหมอ
เน้นเปรี้ยวอันจุนเน้นเปรี้ยวมากังตังหรอ
Nó thế nào? Có rồi.
อี
Chứ không cái nào nó có ổn nó là.
เออ
ก็มันน่ะกังนะ
มันจะมันท้องส่อง
Bên mông nó tại sao bên nào?
อร่อยอร่อย
โอ้โหจะอร่อยอ่ะ
นี่มอแค่อีจัง
โอ้โหจะอร่อยจังอ่ะ
ก็ถ่ายถ่ายเป้เป้นเขาไปที่จังหวง
อ่าถ่ายเอากินใจเด้
โอ้โอ้
หนูลูกกงอ่ะโอเค
ลูกไอ้ตั้งหน่อยฮะเลย
ว่าอ้ำหนูลูกกง
เนี่ยก็ถ่ายเต้าไอ้ ตีกับคนชื่อ
ไอ้เต้ากับพนมกรก็นั่งเปลเลยเหมือนพ่อลูกกันเลย
ลูกชายคนโตอ่ะ
ลูกชายคนโตนั่นแหละ
ลูกไตเล่า
Tông máu tay lắm.
อ๋อไปหาผู้หญิงเขาต้นตาเนี่ย
โอ้มูยอเนาะกูจี้จังอยู่นอกอยู่นอกอยู่อ่ะ ตอนไปจุดจึงบ่ายลูกๆหรอ
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตั้งใจจะไปเก็บหน่อไม้แต่ว่าหน่อไม้ไม่มีนะคะ ก็เลยไปเก็บผักกุดเอามาทำเป็นยำนะคะ วันนี้ก็จะขอเรียกเป็นเมนู ยำผักกุดกันเลยนะคะ ขอเรียกเป็นเมนูนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยมากนะคะทำตามที่คุณแม่สอนนะคะ อร่อยเหมือนที่คุณแม่ทำเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเจและก็พระน้ำก้อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนรับชมคลิปให้สนุกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย